เสียงกรีดร้องที่ดังมาจากใต้ดิน คุณเคยได้ยินมันไหม เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นในเหมืองร้างแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ตัวเหมืองเคยรุ่งเรืองในอดีต แต่เมื่อแร่หมดลง คนงานก็ทยอยจากไป เหลือเพียงลุงแสน ชายแก่ผู้ติดเหล้าและการพนัน เขาเฝ้าเหมืองด้วยความหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะขุดเจอแร่ล้ำค่าสักวัน ลุงแสนเป็นคนขี้โมโห เมื่อเมาไม้มักจะลงไม้ลงมือกับป้ามา ภรรยาของตนเสมอ ทั้งยังชอบโกหกหลอกลวงเพื่อนบ้านเพื่อเอาเงินไปเล่นพนัน ชีวิตของลุงแสนเต็มไปด้วยอบายมุขและเลยศีลห้าอย่างสิ้นเชิง คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงแสนกำลังขุดค้นในอุโมงค์ลึก จู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังมาจากก้นบึ้งของเหมือง เสียงนั้นคล้ายเสียงครวญครางของคนทรมาน ลุงแสนกลัวจนตัวสั่น แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็มีมากกว่า เขาตัดสินใจปีนลงไปในปล่องลึกนั้น ยิ่งลึกลงไป อากาศก็ยิ่งเย็นยะเยือกและอบอวลไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่า จนเมื่อถึงก้นปล่อง ลุงแสนก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เบื้องหน้าของเขาคือถ้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยทะเลเพลิง และร่างของผู้คนที่ถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆ นานา บางคนถูกฉีกร่าง บางคนถูกกรอกน้ำทองแดงเดือด ลุงแสนจำได้ว่าแห่งนี้คือ นรกขุมที่ 4 ลงโทษผู้ที่ผิดศีลข้อ 4 คือการพูดเท็จ โกหก หลอกลวง และแห่งนี้กำลังรอต้อนรับเขา ทันใดนั้น ร่างของลุงแสนก็ถูกดึงเข้าไปในทะเลเพลิง เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน พยายามจะหนีแต่ก็ไม่เป็นผล ร่างกายของเขาถูกเผาไหม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนเวียนอยู่ในนรกขุมนี้ไปชั่วกัลปาวสาน ตั้งแต่นั้นมา คนงานเหมืองที่บังเอิญผ่านมาแถวนั้นในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากใต้ดิน บ้างก็ว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายแก่เดินวนเวียนอยู่ปากทางเข้าเหมือง ราวกับว่าเขายังคงติดอยู่ในนรกขุมนั้น ชั่วนิรันดร์ ถ้าคุณกล้าพอ คืนนี้ลองไปฟังเสียงที่เหมืองร้างดูซิ แล้วอย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะ ว่าคุณได้ยินเสียงอะไร